สวัสดีค่ะ ใครเล่น Pokemon Go อยู่บ้าง อาจจะเป็นนักเรียนเด็กเล็กๆนะคะ ที่เรียนกันอยู่ตอนนี้ก็ชื่นชอบ Pokemon Go เป็นอย่างมาก วันนี้เลยมาทำ Koiking เอาใจนักเรียนซะหน่อยนะคะ Koiking เนี่ยนะ พลอยก็จะตั้งศูนย์มันไว้เหมือนเดิมนะคะ ตอนที่เราเริ่มปั้นเนี่ยเราก็ต้องให้มันอยู่ front ไว้นะ ถึงแม้ว่า Koiking มันจะหันข้างก็ตาม เพื่อที่เวลาเราใช้ mirror เนี่ย มันจะได้ใช้ได้ง่ายนะคะ ใส่ตาใส่ ครีบอะไรแบบนี้ ส่วนตัวของมันเนี่ย มันก็จะเหมือนกับแบ่งเป็น3ส่วนย่อยๆนะคะ ก็จะเป็นส่วนหัว ส่วนตัว แล้วก็ส่วนหางใช่ไหม ดังนั้นพลอยก็จะทำ shape ตัวให้เสร็จก่อน แล้วก็ โคนมันออกมา แล้วก็มาทำเป็นหัวนะคะ ตัดครึ่งตัวทิ้ง แล้วก็มาใส่เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนแบบ วงๆขึ้นมา ตรงส่วนแบ่งระหว่างหัวกับตัวนะ ก็เอาโดนัทเข้ามาค่ะ จัดทรงให้มัน ดูพอดีกับตัวของปลาที่เราขึ้นไว้ทีแรก Koiking นี่มันเป็นปลาทองนะ ราชาปลาทอง พอเราปรับให้มันเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ merge มันไป ให้มันเป็นชิ้นเดียวกันกับหัวนะ เป็นไง มันก็จะได้ส่วนหัวแล้วก็มียึกๆตรงหลังแล้วนะคะ ส่วนต่อมาที่เราจะทำก็คือหาง อันเนี้ยใช้วงกลมมาเป็นส่วนใหญ่เลยนะ วงกลมมาตัด ส่วนที่ไม่ต้องการออก อย่างอันนี้พลอยก็กำลังจะตัดส่วนที่ไม่ต้องการออกนะคะ เห็นไหม ตัดออกไปแล้ว แล้วเราก็จะเอาวงกลมเข้ามาใหม่อีกนะ เพื่อจะทำไอ้ครีบหางนะคะ เราอยากให้รูปทรงมันเป็นยังไงล่ะ เราก็ปรับให้มันเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้พลอยก็จะใช้กิสโมดันให้มันแบนๆ แล้วก็ใช้ trim นะคะ trim ตัดให้มันเป็น curve ของหางปลา เราคร่าวๆนะ ไม่ต้องเหมือนเป๊ะขนาดนั้นนะคะ ทำเอาสนุกสนุก นี่ พอตัด shape ได้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ smooth มานะคะ จะเห็นได้ว่าครีบปลากับไอ้ตรงแกนมันอะยังไม่เท่ากันใช่ปะ เราก็แค่ปรับให้มันเท่ากัน โดยใช้ gizmo เหมือนเดิม ใช้ crease เขียนลายนะคะ อาจจะใช้ inflate ลากตรงไอ้ เส้นของครีบหางเนี่ยให้มันอ้วนขึ้นนิดนึง inflate มันเป็นการเพิ่มเนื้อดินนะคะ แล้วก็จะใส่ตาและ นี่สาเหตุที่ เรา ให้ปลาเนี่ยมันหันหน้ามาทาง front เพื่อจะได้ใส่ลูกตาแบบ mirror ง่ายๆนะคะ รวมไปถึงพวก ครีบปลาข้างๆตัวแล้วก็หนวดด้วย หนวดปลาเนี่ยใช้ tube นะ พอจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ validate มัน ส่วนตรงครีบด้านบนเนี่ยก็มาจากทรงกลมเหมือนกันนะ ใครจะขึ้นจากทรงกลวยมาแบนๆ แล้วก็มาแปะกัน3ชิ้นก็ได้นะคะ แต่พลอยก็จะใช้ วงกลมนั่นแหละ แล้วก็ตัดเอา นี่เห็นไหม แต่ข้างบนนะมันจะยังไม่แหลมนะ เราก็อาจจะใช้ move ดันอีกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันแหลม มันจะเบี้ยวเบี้ยวบ้างก็ ทำไมล่ะ <laughs> ก็อยากให้มันเบี้ยวเบี้ยวมันก็ดูพลิ้วๆเหมือนอยู่ในน้ำดีนะคะ นี่ เขียนลายเอาซะเลย ที่ตัวเขาก็จะมีลายๆเส้นๆนะ จริงๆพลอยไม่ได้เล่น Pokemon Go หรอกนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรก นักเรียนน่ะเล่น นักเรียนก็พยายามจะชักชวนให้ครูเล่นนะ แต่ครูยังไม่ว่างเล่นเลย แต่ก็ เห็นอยู่คร่าวๆนะคะ พอจะ คุ้นหน้าคุ้นตาตัว character ในโปเกมอนอยู่บ้าง ถ้าเด็กคนไหนชอบเล่น Pokemon Go เนี่ย เขาจะ สามารถดีไซน์ character ได้เยอะเลยนะคะ เพราะใน Pokemon Go มี character น่ารักเพียบเลย ก็ ถ้าเรามีคลังภาพในหัวที่เยอะเนี่ย เราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างสรรค์ character ออกมาได้เยอะขึ้นนะ จะมีเส้นข้างใต้ตัวก็ใช้ crease เขียนเอานะคะ ตรงปากเนี่ยพอใช้ mask นะ เคยทำให้ดูหลายทีแล้วนะ ก็เลยอันนี้ skip ไปเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเรามันจะได้ไม่นานเกินไป ลิ้นก็มาจากกลมๆนั่นแหละ แล้วมาดันนะคะ ดันให้มัน แบนลง แคบลง แล้วก็ใช้ move ดึงตรงกลางลิ้นให้มันกระดกขึ้นหน่อย นี่ใส่ลูกตาแล้วนะ เด็กๆใกล้ปิดเทอมแล้วใช่ไหม ทีนี้ล่ะ ได้เล่นเกมกันเต็มที่ไปเลยนะคะ อย่าลืมแบ่งเวลามาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ สักนิดหน่อยนะ พอให้ไม่เครียดเกินไปนะคะ อย่าง Nomad เนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่าอุปกรณ์ในการสร้างงานศิลปะ หรือว่าสร้างงานปั้นก็ได้ แค่มันไม่ได้ปั้น ออกมาเป็นชิ้นๆ มัน <laughs> ไม่ใช่ดิ มันแค่ไม่ได้ปั้นด้วยมือ อันนี้เราปั้นด้วยปากกา แล้วก็เป็น 3D ซึ่งไฟล์ 3D เนี่ย มันเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยค่ะ ใส่ ครีบข้างๆตัวละ เหมือนกับครีบหางเลยนะ อันนี้ก็ต้องปรับไปเรื่อยๆนะคะ เวลาพลอยปั้นตัวพวกนี้ ปั้นไปด้วยความ ไม่เครียดนะ ตรงไหนมันยังไม่ได้เราก็แก้ ถ้าเราทำบ่อยๆอะค่ะ เราจะเริ่มเห็นวิธีการว่าถ้าเราอยากได้เชฟแบบนี้เราควรใช้วิธีการไหนในการทำมันดี แต่บางทีก็ผิดนะ พลอยก็ลบแล้วก็ทำใหม่แค่นั้นเองนะคะ ไม่เป็นไร อย่างที่บอกเนี่ยมันเป็น 3D นะ มันจะลบสักกี่ครั้งมือเราก็ไม่เปื้อนนะ แล้วก็ ลบง่ายนะคะ เคลียร์อะไรที่ไม่ work ได้ง่าย แล้วเวลาที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยค่ะ การที่เรา ลบไปครั้งนึงและเราเริ่มทำครั้งใหม่เนี่ย ครั้งใหม่นั้นก็จะทำเร็วขึ้นด้วย ใช้ crease นะคะ ค่อยๆช่วยเก็บขอบแล้วก็ smooth นี่ได้ Koiking มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำสีแบบเร็วๆ สีพลอยก็ไปจิ้มมาจาก reference นั่นแหละนะ ก็ใส่แสงให้สักนิดหน่อยนะคะ ให้มันพอมีสีสัน สาดไฟหน่อย feel ว่ามีไฟฉายส่องมาที่ Koiking เฮ้ย นั่นมัน ปลาทอง <laughs> ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ อยากเรียน nomad หรือว่า Procreate ก็ตามนะคะ สอนตั้งแต่น้องๆ 6 ขวบขึ้นไปเลย สนใจก็สามารถเข้าลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปด้วย ขอบคุณมากค่ะ